หายหน้า สามสิบสาม ปีไปแต่งงานนายตำรวจ ภาพล่าสุด อ้อม ชณุตพร อดีตนางเอก ‘เพื่อน-แพง’ ยังมีเค้าสวยไม่เหมือนคนใกล้ หกสิบ ในงานประกาศรายชื่อภาพยนตร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนมรดกภาพยนตร์ของชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งในงานดังกล่าวได้มีการจัดฉายภาพยนตร์เรื่อง ‘เพื่อน-แพง’ ซึ่งผลงานการกำกับการแสดงของเชิด ทรงศรี เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ให้ชมที่โรงภาพยนตร์ศรีศาลายา หอภาพยนตร์ นางเอกตัวจริงเสียงจริงของภาพยนตร์เรื่องดังกล่าวคือชณุตพร ที่หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนาน ก็มาปรากฏตัวให้หายคิดถึงกันด้วย และด้วยความหล่อเหลาคมเข้มฝีมือเข้าตาของหนุ่มพลณวัฒน์ ทำให้ตอนนี้ทั้งสาวน้อยสาวใหญ่ต่อคิวยื่นใบสมัครเป็นแฟนคลับตัวจริงกันเพียบ พร้อมยกตำแหน่งหนุ่มหล่อโปรไฟล์เลิศให้ไปครอง เพราะนอกจากจะมีเสน่ห์ด้านการแสดงแล้ว เรื่องการเรียนยังโดดเด่น จบเกียรตินิยมอันดับสอง คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ภาควิชาวิศวกรรมดนตรีและสื่อผสม นอกจากนี้ยังเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของอดีตดาราภาพยนตร์ดัง อ้อม ชณุตพร วิศิษฎ์โสภณ อดีตนางเอกในภาพยนตร์ดังเรื่อง ‘เพื่อน-แพง’ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก และเรื่องพลอยทะเล ผมเริ่มเดินสายประกวดตั้งแต่มัธยมศึกษาปีที่ห้า ตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดปีแล้ว เข้าช่องมาห้าปี แต่ถามว่าตั้งแต่เด็กผมอยากมาทำอาชีพนี้ไหม ผมไม่ได้มีความอยากมาด้านนี้เลยครับ ใช้ชีวิตเป็นเด็กปกติ ไม่ได้มีความใฝ่ฝัน เพราะคุณแม่ผมท่านก็เคยเป็นนักแสดงมาก่อน ผมก็ไม่ได้อยากเป็นเหมือนแม่ แต่จังหวะคือมีพี่เขามาชวนเพราะเห็นเราใน เฟซบุ๊ก เราก็เลยโอเคลองดูแล้วกัน ก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะไปได้แค่ไหน ผมแค่ทำณตอนนั้นให้ดีที่สุดครับ คุณแม่ก็เคยเป็นนักแสดงมาก่อน พอเราตามรอยมาทางนี้ท่านว่ายังไงบ้าง ท่านก็ดีใจนะที่เห็นว่ามีคนชื่นชอบเรา แต่ท่านก็เป็นห่วงเหมือนกันในเรื่องของการทำงานหนัก เรื่องสุขภาพ แต่คุณแม่ไม่เคยพูดว่าอยากให้เราเข้าวงการหรืออะไรเลย แต่ท่านให้เราทำในสิ่งที่เราอยากทำมากกว่า กดดันไหมกับคำว่าลูกอดีตดาราดัง ไม่เลยครับ คุณแม่ก็ออกจากวงการไปนานพอสมควรแล้ว แต่คุณแม่ท่านก็สอนการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ตรงต่อเวลา การทำการบ้านเพื่องานที่ออกมาดี และที่สำคัญต้องไม่ทำให้คนอื่นเสีย เพราะเราทำงานตรงนี้ร่วมกับคนอีกหลายคน ทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเอง และต้องรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองครับ คุณพ่อเป็นนายตำรวจใหญ่ ไม่อยากเป็นตำรวจเหมือนคุณพ่อเหรอ ไม่ครับ ไม่ได้อยากเป็นตำรวจ คุณพ่อก็ไม่อยากให้เป็นด้วย แต่ผมว่าทุกอาชีพก็เหนื่อยทั้งหมดแหละครับ